สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสายฝนท่องประเซิริฐเนาะเมื่อนี้ก็เป็นเมื่อกี้สองแล้วทุกคนที่ว่าเขาอยู่เมืองเฟืองเนาะจากเพื่อแพรเมืองเฟืองเขาก็มาคาเฟ่นี่เนาะทุกคนซึ่งว่าเป็นคาเฟ่ที่แบบดังที่สุดอยู่ในเมืองเฟืองเนาะใครที่ว่ามาเมืองเฟืองต้องได้มาเนาะนี่เลยก็คือคาเฟ่ผ้าหลวงทุกทุกคนเดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิงเนาะนี่บรรยากาศก็สวประมาณนี้รถเต็มเลยเนาะทุกคนนี่ รถ <c oughs> เต็มเลยเนาะเพราะว่ามือันนี้เป็นวนะันอ่าพักเนาะวันเสาร์อาทิต <c oughs> <c oughs> ย์ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปเบึง <c oughs> ท้างในเนาะคนกระจัาหลายเนาะโซงนี้เพราะว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ทุกคนก <c oughs> เจากับไปบามาพักผนะ่อนเนาะส่วนหลายก็จะเป็นแบบคนไทยเนาะคนไทยหลายแห้งนี่ เขาจะมาเ,าเวาลินลวก็กินข้าวอยู่นี่กินฮะน้ำปัน้นสตรสอเบอรรี่โซนสตรอเบอร์รี่อ๋นนี้นะทุกคนส่วนส่วนส้างอันนี้ป่ะฮะนี่ <c oughs> อืมสตอรีอ๋อโอเคต้าเอาไหมช็อกโกแลตช็อกโกแลตดีๆเด,ด,ด,ดี๋ดยเดี๋ยวบับูตัวนี้แบบ ได้แล้วนะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นสตรอเบอรี่โอ้ยเมืองเฟื่องเมืองใจก็เจ้าเขียนใส่เนาะนี่โอ้น่ารักน่าชังอะทีมาคือเมืองเลยเมืองซึ่งเราเห็นดูเมืองเฟื่องเมืองใหญ่เมืองเฟื่องใจ ต้องฉ่ำมากเลยแบบิว <characters> ตี้บิวใสแหวงกัน่ะทากับบิวตี้อล็กเกอร์นะบิวตี้บลกเกอร์บิวตี้บล็อกเกอร์นาะบิวตี้ถึงโอ้ยวิวคือดีแหวงเขาคือคคลใ่ฮอลลีวูดกลับเลยไครกลับเลยได้แล้วช่งลอยหกสิบแปดลอย เราจะกลับหลก็ไม่จะร้อยไปหลังแม่จะไม่สอยุ่แข็งหลังดูจุก็ได้ปั๊บมันมันละป้เหมืนดุสุดซุ้มเนี่ยที่ดูจะถ่ายไปข่าให้ดูวิวสวยแห้งวิวสวยมาก นี่วสวยมากเลยไปเดชวุฒิพาทุกคนไปเบิง่งอ่านทั้งทิงเนาะพาไปถ่ายโหทั้งทิงบา่ามาเลยมาเย็บในไทยกันเลยเออมีคนก็เต็มเลยเนาะทุกคนตาเพื่อนไายทั้งเทิงไปอ่าเดชวุฒิพาทุกคนไปเบิ่งทั้งเทิงเนาะ ขึ้นมาต้องใช้ชั้นนี้เนาะอ๋อสวิสเซอร์แลนด์อาขอเขาคือเอาทุ่งสวิสเซอร์แลนด์มาทช่นนี้เนาะนี่เออนี่ทุกคนอันอนี้ก็คือบรรยากาศชั้นสองเองนาะโอ้ยคล้ายๆคือแบบว่าเข้ามาสวิสเซอร์แลนด์เลยนี่เห็นไหมมุนเลยนะเดี๋ยวอะไรฮู่มุนนี้คือแบบ คือบบบคือบออนไอ้จริงอะใส่ผลก็บ้าแบบหลายรอบแล้วเยทุกคนเนาะแต่กะประทับใจในแบบว่าความงามเนาะความแบบเฮ้มันฮิวใจฮะนะทุกคนขั้นมางามอันงามผนเนื้อขึ้นสีเขียวกว่านี้เนาะอุ้ยไฟไหมไฟไหมงามแหงทุกคนนี่มุมน,นี้เป็นมุมที่แบบถ่ายโหบงาม ยูนี่ก็จะเป็นบอลแบบว่าบอลซากรถพร้อมเนาะนี่บอลน,นี้ก็จะเป็นบอลก็จะซากรถนี่นะนี่นี่ซากรถพร้อมภัยที่ว่ามีรถไฟฟ้ามีรถอย่างก็สามารถมาซากรถอยูน่นี้ก่อนเนาะ <c oughs> คนก็ร้ายหลายนี่เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงแบบพักผ่อนเนะาะวันเสาร์วันอาทิตย์ โมกับกันมาแบบไทยรูปท่ายังเนาะนี่เดี๋ยวเขาก็จะไปว่าอยู่ นางลินอยู่นี่ประมาณสามสิบนาทีเข้าก็าจะกลับเวียงนระกโคนไ้ยบรรยากาศดีมากอืมแต่เร่องนี้เย็นกว่าเนอะอแต่เรื่องนี้เย็นกว่า,วากูไปเรีนอนเลยเขาเราพากันยี่งลุมลุงทเด็จน ตับรีคือแซบแห้งทุกคนเนี่ยยู่นี่เขาจะเขียนใส่ว่าเมืองเฟืองเมืองใจว่าสัน้นตับรีปั่นนี่ถ่ายหแกจะ่ามุมมันอันนั้นเว้ย มันจ้อนสมันร้อนแสงพดเบิ่งมีมีแต่นั่งอยู่นี่แต่อ้นั่งกี่เรทนั่งกี่เทเออครับูก็ชบใช่ไครับโอ้ย đi người, bước <Nhạc> à, đi người đi người, nói không, đi rồi เดี๋ยวจะมาแกถ่ายันตักลระป๋องเลยฮ้อนไน เขาคือผู้เขียนฮอลลีวูดใส่เลยนี่นะนี่ตแตงปลายย่ืมต้งปลายย่ใส่อันนี้คือมีดังนี่แหละระบตงปลายใช่ง้าะมไปลงไป มี่ส่โมลกเอาเครื่องนันมไหมยหอเะเอาอันนั้นมันมกาอย่คนะอืมทอยู่บ้านก็บยจใจโจมมยูมา อาให้โซมอกินยำสลัดมสซานเออเลิศ่งให้โซให้ใจเนาะอไวเออเอสิตายแล้วกินยำสลัดาซเมเพิ่น่่ะเต แซบนอหน้าเป็นคือกินป้นกระปูหลซุปเลือกูว่าจ่งไหนมันซิบว่แซบจังไหนเลือดปากคนสิออกเ็นเยนนะ สำหรับคลิปนี้ก่ะขออนุญาตจบเลงตัวนี้นะทุกคนเพราะว่าเขาจะได้เด right ินทางกลับเพียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไครที่ว่ามาเยี่ยมบ้านคือแบบมาเลยทุกคนงาม